ในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของมาสเตอร์พิทักษ์ซึ่งถือเป็น พี่ๆของน้องๆที่นี่ทุกๆคนนะครับ ผมในนามของ Brother นะครับขอพระพรของพระคุณเจ้า แม่พระอัสสัมชัญนะครับ แล้วก็นักบุญสุมารีเพียวในมงฟอร์ตผมเรียพรให้ มาสเตอร์พิทักษ์หรือเฮียของพวกเรานะครับสุขภาพแข็งแรง และสำคัญอย่างยิ่งคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ ขอให้มีอายุยืนยาวนานปีนะครับขอให้มีความสุขมากๆ
แข็งแรง
ทุกๆวันนะครับ
ขอได้จับ
Happy birthday
Happy birthday to you. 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 Happy birthday.
Happy birthday.
Happy
เก่งมากเก่งมากเอ้า
แก้วมาแก้วแก้ว
ยังไงก็แก่ขึ้นอีกปีหนึ่งแหละ
โอ้ยเงียบเลย
แก้วมา
สวัสดีครับหนึ่ง
Happy birthday to you.
หนึ่งสองสามขอบคุณครับ หนึ่ง
ไปโยไปโยไปโย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อนเลยเด็กๆเอาก่อนเลย เชิญจ้า
มาคนละชิ้น
เอาเข้ามาทานกันน้องหน่อย
ทุกคนไปไหนทุก
ให้หยิบเลยอยากได้อย่างไหนหนูอยากได้อันไหนคะ หนูอยากได้อันไหนคะ
อ่ะหยิบเลยใส่
อันนี้ใช่ไหมคะหนูทานหมดค่ะ
มาหยิบให้หยิบให้
หยิบเลยค่ะ
ใครจะเอาไหนคะ
ขอบคุณค่ะยาย
ขอบคุณค่ะสวยๆอ่ะน้องแอนไหน
น้องเพลงอยากได้ไหนคะอันนี้เหรอคะ
คะ ประดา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 
ขอบคุณสวยค่ะขอบคุณค่ะ
อันไหนคะไปหยิบได้
ซัมเมอร์ซัมเมอร์เร็วเร็ว
มาเลย น้องทานจะได้ไหนคะอยากได้
สวัสดีค่ะสวย
อันไหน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 
อันนี้
น้องทำได้ไหน
ขอบคุณค่ะ
ทำได้ไหนคะ โอเคค่ะไปหญิงก็อยากได้อันนี้
หยิบเลย
น้องเพลงเอาอันไหนลูกน้องเพลงเอาอันนี้ไหมสตรอเบอรี่ไหม เอาอันนี้ใช่ไหมคะ หรือเอาอันนี้ไหมนี่ไงแม่เลือกมาให้ลูกอันนี้
เอาจะให้เลยเอาไปส่งมาสองจานสองจาน
พอแล้ว
อันนี้อร่อยไหม
เอา ลองชิมดูไงกันรสชาติเป็นยังไง
จะกินโดนัทก่อน
ทาน